สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากในวันนี้นะคะก็มาสอนวิธีการอ่านไพ่ซึ่งแน่นอนนะคะช่วงนี้มีคนสอบถามเยอะว่าเปิดรับสมัครหรือยังนะคะในเรื่องเกี่ยวกับการเรียนก็เปิดรับสมัครในเดือนนี้นะคะดังนั้นก็จะมาประชาสัมพันธ์การอ่านไพ่ให้ทราบกันนะคะว่าเวลาเราอ่านไพ่ด้วยตัวเองนี่เราอ่านยังไงพอดีมีคนถามมาที่ LINE Official นะคะ คำถามเป็นดังนี้เดี๋ยวขอใส่แว่นนิดนึงเขาบอกว่า เหมือนกับว่าเจ้าตัว อ่านไพ่แล้วก็งงเองนะคะคือเขาบอกว่ารู้ตัวว่าอ่านคือเรียกง่ายส่งไพ่มา10ใบนะคะฝึกอ่านหนังสือฝึกอ่านจากตำราของพี่เองรู้สึกว่าจะใช่นะเขาบอกฝึกอ่านการอ่านหัวกลับจากหนังสือของอาจารย์ปัจจุบันก็คืออ่านคือรู้ตัวเองว่าอ่านไพ่ปัจจุบันกับอนาคตยังไม่ขาดคือเปิดทีไรงงกับการอ่านอย่างเปิดเซลติกเปิด10ใบคือเขาก็บอกว่า คำถามเกี่ยวกับปัจจุบันก็คือเดือนสิงหาเราดูใบที่1เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นโดยตรงกับการอ่านใบที่2ซึ่งเป็นกระทบใบที่4ที่5เป็นอดีต7 8 กรกฎา7 มิถุนา8กรกฎาสิงหา9 10 3 6หนูอ่านล่วงหน้าไป เดือนหนูอ่านล่วงหน้าเดือนถัดไปจบแบบปัจจุบันแล้วหนูเปิด10ใบรอบอนาคต คือหนูสับสนความหมายคือทีแรกครูอ่านครูก็งงเป็นเพราะว่าคือเหมือนกับ น้องคนนี้นะคะคือเรียกง่ายๆแบบว่าเขาอ่านปัจจุบันกับอนาคตแต่ประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าน้องเขาแบบถามในลักษณะตรงที่แบบเหมือนกับตัวเองนึกขึ้นได้ว่าจะพูดอะไรก็พูดใช่ไหมคะมันก็เลยกลายเป็นว่าพอมาเขียนถามปุ๊บเนี่ยจะงงเสร็จแล้วเขาก็เขียนมาเองบอกว่างงไหม <laughs> งงทีนี้จริงๆแล้วพอมาอ่านแล้วก็สรุปได้ว่ามันเหมือนกับเขาพูดการอ่านปัจจุบันกับอนาคตเนี่ยสลับกันไปสลับกันมาทีนี้พี่กระติ๊บก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าในคนที่อ่าน Celtic Cross นะคะอันนี้น้องคนนี้เขาก็ให้ตัวอย่างไพ่มารู้สึกว่าจะสูงไปนิดนึงอย่าลดลงต่ำหน่อย อ่ะคือน้องคนนี้เขาให้ตัวอย่างมาอุ้ยวางไพ่ไม่ครบนี่ เดี๋ยวขอโทษนิดนึงนะคะรู้สึกวางไพ่ไม่ครบตำแหน่งที่5เขามีนี่ว่าเป็น 6อ๋อเป็น5ไม้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะปรากฏว่านึกว่าตัวเองหยิบครบแล้ว หยิบไม่ครบนะคะก็เลย ขี้เกียจจะยุติหรือเรียกง่ายแบบว่า ไม่คือบางคนเขาก็จะปิดใช่ไหมแล้วก็เริ่มอัดใหม่แต่พี่ขี้เกียจละ ก็ต่อเลยแล้วกัน5ไม้ของเขาก็เป็น5ไม้หัวกลับจะเห็นว่าในดวงของคนนี้ที่เขาไปหัดดูแล้วไปเปิดให้ เจ้าชะตาคนใดคนหนึ่งเนี่ยในหน้าไพ่เขาเนี่ยหัวกลับเยอะมากดังนั้นถ้าเกิดว่าในคนที่เขาเรียกง่ายๆแบบไม่ได้เรียนการอ่านไพ่นะอ่านไพ่แบบหัวตั้งหัวกลับเนี่ยจะงงเป็นเพราะว่าแบบอุ้ยมันเยอะแยะมากมายนะคะทีนี้ต้องขอโทษอีกนิดนึงเป็นเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครได้ยินเสียงวูวูเสียงลมเนี่ยไม่ต้องแปลกใจมันอยู่ใกล้กับไมโครโฟนนะคะ ไมโครโฟนเหยียบขึ้นมาก็ได้คือเปิดแอร์ตลอดก็ไม่ไหวนะคะไฟแพงพอจะอัดก็เลยจัดการ เปิดพัดลมแทนนะคะเอาละค่ะเรามาพูดถึงเนื้อหาการอ่านไพ่กันต่อนะคะ ทีนี้นะคะเวลาการอ่านเนี่ย เพื่อไม่ให้น้องคนที่มาถามน้องแนนเนี่ยเพื่อไม่ให้น้องแนนเกิดความงงนะคะอยากจะให้น้องแนนเนี่ยแยกประเด็นเป็นเซตอย่างนี้ก่อนว่าในการอ่านเราอ่านอดีตก่อน4และ5แล้วเวลาเราอ่านปัจจุบันเราอ่านตำแหน่งที่1 2อ่านตำแหน่งที่1ที่2ตำแหน่งที่1อยู่ตรงกลางเหมือนเดิมแต่ตำแหน่งที่2เราย้ายมาอยู่ด้านข้างเอาตำแหน่งที่8เข้ามากรุ๊ปอยู่ด้วยกันจะเป็นปัจจุบันนะคะ แล้วก็10เนี่ยเราเอามาไว้ตรงนี้กับตำแหน่งที่6และ3ดังนั้นเราจะไม่งงการอ่านแล้วนะการอ่านเราจะแยกออกเป็นอย่างนี้ละอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะง่ายๆอดีตปัจจุบันอนาคตฟังดูแล้วเป็นคล้ายๆต้นไม้ใช่ไหม ดังนั้นในการอ่าน คือน้องคนนี้เขาซื้อตำราไปแล้วเขาก็เห็นว่ามีในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเดือนอะไรอย่างนี้เวลาเราอ่านนะคะ มันแยกการอ่านได้เป็นอย่างนี้ ในการเปิด Celtic Cross 10 ใบปุ๊บเนี่ยถ้าเราจะอ่านให้มันแบบเขาเรียกว่าเป็น pattern ซึ่งทำให้การอ่านไม่ผิดพลาดเนี่ยประเด็นแรกเลยนะคะหาอายุเจ้าชะตาก่อนว่าอายุเจ้าชะตาอยู่ตรงไหนคือน้องแนนเนี่ย ซื้อหนังสือไปก็จะเห็นว่าหนังสือมันมีตำแหน่งอายุใช่ไหมคะทีนี้จำไม่ได้ไหนขอดูซิคือของน้องแนนเนี่ยไม่รู้ว่าเขียนมาหรือเปล่าว่าเจ้าชะตาอายุเท่าไหร่ไม่ได้เขียนว่าอายุเท่าไหร่ ถ้าเกิดไม่ได้เขียนเนี่ย ก็ครูจะสรุปเอาเองว่า30สมมุตินะคะสมมุติว่า30ก็แล้วกันสมมุติถ้าเกิด30ใน Celtic Cross มันก็อยู่ตำแหน่งที่7นี่แหละ30ถึง33เราก็จะสามารถรู้ได้ว่าโดยองค์รวมคร่าวๆในตอนช่วงอายุ30ถึง33เนี่ยดวงเขาเนี่ยได้ไพ่ The Sun หัวกลับก็แสดงว่าโอกาสมันมาเร็วไปเร็วคือดังนั้นถ้าเกิดว่าใครก็ให้โอกาสอะไรสักอย่างคว้าไม่ทันรับไม่ทันก็หวือไปแล้วอันนี้รอบแรกเราอ่านอายุเขาแล้วใช่ไหมคะทีนี้เรามาอ่านต่อในเดือนที่เขามาดูเดือนอะไรในน้องแนนบอกในนี้น้องแนนบอกว่ามาดูเดือนสิงหาเราก็นับใช่ไหมคะ6มกรา3กุมภา7มีนา8เมษา9พฤษภา10มิถุนาพอมาครึ่งปีหลังก็ 7 มิถุนา8 กรกฎาสิงหากรกฎาสิงหาปรากฏว่าเขาบอกว่าน้องแนนบอกว่าคนที่เขามาดูดวงดูในเดือนสิงหาก็ได้ The Lover The Lover อยู่ในตำแหน่งที่เป็นเดือนกรกฎาสิงหาพอดี The Lover บนหัวกลับ Lover หัวกลับแปลว่าลังเลใจหรือหมายถึงว่ากลัวว่าตัวเองจะตัดสินใจผิดพลาดแบบนี้ก็ได้นะคะคือ The Lover หัวกลับเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกว่าการตัดสินใจในเดือนนี้อะไรก็แล้วแต่ระวังตัดสินใจผิดพลาดนะเวลาคุณจะคิดอะไรก็แล้วแต่คุณจะตัดสินใจเรื่องอะไรเนี่ยคิดสักสองรอบจะได้ไม่ตัดสินใจผิดพลาดเรียกง่ายๆไพ่เป็นการบ่งบอกว่าเนี่ย เรื่องที่เข้ามาหาเธอในตอนอายุ 30-33 เนี่ยอายุนี่พี่สมมุตินะเป็นเพราะว่าไม่ทราบว่าอายุเท่าไหร่พี่ก็เลยสมมุตินะคะแต่เดือนที่เขามาดูเดือนที่เขามาดูเดือนจริงก็คือเดือนสิงหาดังนั้นก็จะบอกว่า สมมุติว่าเขาอายุ 30-33 มันก็จะกลายเป็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงอายุ 30-33 มันรวดเร็วมากทุกเรื่องแล้วมันก็จะวูบไหวแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปมารวดเร็วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือคนให้โอกาสเราในเรื่องการงานเรียกง่ายๆว่าถ้าเกิด status เราไม่พร้อมปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้เราแบบไม่ได้งานตรงนั้นหรือถ้าเกิด status เรายังไม่สามารถเคลียร์กับแฟนเก่าได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลิกไปหาคนใหม่ไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะคะดังนั้น ในอายุ 30-33 เจ้าตัวต้องมีความพร้อมในระดับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะต้องพร้อมไว้ก่อนทีนี้เดือนที่มาก็คือด้วยความตรงที่ว่าสถานการณ์มันเข้ามาอย่างรวดเร็วจากอายุนะสถานการณ์เข้ามาอย่างรวดเร็วดังนั้นเวลา ในเรื่องที่เข้ามาให้ตัดสินใจในเดือนสิงหาคมเนี่ยพอมันไพ่ได้ Lover หัวกลับมันเป็นการบ่งบอกว่าอย่าตัดสินใจแบบรีบร้อนนะอย่าเอาตามใจตัวเองนะค่อยๆตัดสินใจไปคือเรียกง่ายๆแบบคุณอาจจะมีเวลาตั้ง24ชั่วโมงหรือมีเวลา2วัน3วันค่อยๆตัดสินใจคิดสารตะให้เรียบร้อยนะเราจะได้ตัดสินใจไม่ผิดพลาดอะไรอันนี้คือการอ่านอายุแล้วก็เดือนใช่ไหมคะทีนี้เรามาอ่านอดีตปัจจุบันอนาคตซึ่งก็เข้า detail ละเข้า detail ของเหตุการณ์ในเดือนนั้นอันนี้คือกว้างๆอายุกว้างๆเดือนทีนี้เราจะอ่าน detail ว่าอดีตปัจจุบันอนาคตมันจะเป็นยังไงใช่ไหมคะเราก็อ่านว่าเนี่ย อดีตเขาเนี่ยเป็น High Priestess แล้วก็ห้าไม้หัวกลับนะคะคือด้วยความตรงที่ว่าหน้าไพ่เขาเนี่ยพอดีเจ้าชะตาเขาบอกมาแล้วว่าดูเรื่องงานดังนั้น The High Priestess ในเรื่องของการงานมันเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการรอข่าวมันเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการรอข่าวรู้สึกว่า เหมือนเรารอไม่ได้อะเรามีความรู้สึกแบบเราใจเราว่าเราอยากทราบข่าวเร็วๆว่าเป็นยังไงส่วนห้าไม้หัวกลับมันก็แปลว่าแย่งชิงกันดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าเขาจะทำงานของตัวเองหรือเขาจะเป็นพนักงานบริษัทช่วงนี้มันจะต้องมีการยื้อแย่งแข่งขันกันสูงโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าบริษัทใดในช่วงนี้ที่เป็นสถานการณ์โควิดเนี่ยเขามีการ lay off เนี่ย คือพี่ต้องบอกงี้เลยช่วงนี้เวลาดูดวงนะถ้าเกิดว่าน้องๆคนใดหัดดูดวงแล้วไปดูเรื่องการงานให้ใครเห็นเขาได้ไพ่ The High Priestess เนี่ยอย่าเพิ่งไปคิดว่าเป็นเรื่องเมียน้องเมียน้อยอะไรนะคือเป็นเรื่องที่ว่าใจตุ้มๆต่อมๆแล้วว่าตัวเองเนี่ยจะตกงานหรือเปล่าจะโดน lay off หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นช่วงรอคอยแล้วก็จะเครียดมากอะไรอย่างเงี้ยส่วนอันนี้ก็คือเราสามารถอ่านได้ว่าเขาแบบอาจจะรอข่าวเรื่องการงานอะไรสักอย่างนึงอยู่ก็ได้แล้วมันมีการแข่งขันสูงแต่ถ้าเกิดว่าเจ้าชะตาทำงานของตัวเองก็เป็นยังไงคะมีคนเขาเรียกว่ามีคนแย่งแข่งแย่งกันมากในเรื่องเกี่ยวกับการงานนั้นคือเรื่องไงแย่งกันซื้อแย่งกันขายอะไรประมาณนั้นอันนี้จะอ่านคร่าวๆให้น้องแนนพอเข้าใจนะคะทีนี้ ปัจจุบันใช่ไหมคะ128ธรรมดาปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ปัจจุบันพี่จะอ่าน1280 Tower หัวตั้งมันก็แย่อยู่แล้วหัวกลับนี่คือหมายถึงพังทลายเลยดังนั้นเนี่ยเรื่องอะไรที่เราไม่เคยคาดคิดเลยในชีวิตเราไม่เคยคาดคิดเลยว่าจะเกิดมันจะเกิด คือเรียกง่ายๆ Tower หัวตั้งว่าแรงแค่ไหน Tower หัวกลับนี่เซไม่ได้สติเลยนะแรงยิ่งกว่าหัวตั้งขึ้นมาอีกเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เผื่อไว้เลยว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดในชีวิตเขาเรียกง่ายเป็นอุบัติเหตุที่ร้ายแรงมากทางจิตใจนะคะ ทีนี้ไพ่ สี่เหรียญที่เข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่2เป็นที่เข้ามากระทบใช่ไหมคะคือเรื่องเกิดขึ้นแล้วสถานการณ์มันชี้เห็นตรงที่ว่าเรื่องสภาวะเจ้าชะตาน่ะมีเรื่องกระทบใจเกิดขึ้นแล้วนะ และทีนี้เรื่องมันเป็นยังไงคะ คือเรื่องมันก็กลายเป็นว่ามันยังไม่สามารถจัดการอะไรได้เป็นเพราะว่าสี่เหรียญมันหมายถึงแบบเหตุการณ์เข้ามากระทบ เหตุการณ์เข้ามากระทบกระทันหันเลยเรายังไม่สามารถจัดการทำอะไรได้แล้วแบบว่าเหตุการณ์ที่เข้ามากระทบตรงเนี้ยเรายังไม่สามารถจัดการอะไรได้เรื่องมันยังนิ่งอยู่คือมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วใช่ไหม แล้วก็เรื่องมันก็เป็นยังไงคะยังไม่สามารถแก้ไขอะไรได้สถานการณ์ยังนิ่งอยู่ซ้ำประเด็นรอบข้างคนตำแหน่งที่8เป็นประเด็นรอบข้างเป็นคนรอบข้างคือหมายถึงว่าอาจจะมีข่าวเท็จข่าวลวงข่าวอะไรมาเยอะดังนั้นไพ่มันก็จะต้องบอกว่าต้องมีการตัดสินใจให้รอบคอบนะคะดังนั้นในท่านใดที่ฟังพี่พูดและเห็นว่าพี่พูดซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยเป็นเพราะว่าต้องการรีมายให้เข้าใจนะคะและทีนี้มาตำแหน่งที่10 8ถ้วยถ้า8ถ้วยหัวตั้งก็ลาออก8ถ้วยหัวกลับเป็นยังไงคะคือเป็นไปได้เจ้าชะตาก็ไม่อยากจะลาออกอยากจะอยู่ในองค์กรนี้แหละอันนี้คือหมายถึงว่าเขาไม่ได้เล่าดีเทลอะไรมานะพี่ก็อ่านตามที่หน้าไพ่ที่พี่เห็นเนี่ยแหละว่าเจ้าชะตาเนี่ยอาจจะมีสถานการณ์เกิดขึ้นละ ร้ายแรงด้วยเครียดมากด้วยแล้วยังทำอะไรไม่ได้สภาวะรอบข้างยังไม่เอื้ออะไรเลยแล้วข่าวก็ยังสรุปไม่ได้ด้วยว่าจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆเจ้าชะตาเนี่ยสรุปกับตัวเองได้อย่างนึงว่าเอ้ยเรายังไม่อยากไปไหนถ้าเป็นไปได้เรายังอยากอยู่ในองค์กรเนี้ย คือเป็นเพราะว่าไพ่8ถ้วยเวลาหัวกลับมันหมายถึงกลับย้อนกลับมาที่เดิม ก็แสดงว่าไม่ได้อยากลาออกถ้าหัวตั้งเนี่ยลาออกแต่ถ้าหัวกลับเนี่ยมันเป็นไปได้ก็คือแบบก็อยากจะกลับมาที่เดิมเนี่ยแหละเราไม่อยากจะหางานที่ไหนละอะไรประมาณนี้ทีนี้6 30มันเป็นความคิดของเขา6ไม้หัวกลับ1ถ้วย8ถ้วยหัวกลับ6ไม้หัวกลับนี่มันแปลว่าข่าวร้ายในเรื่องเกี่ยวกับการงานใช่ไหมคะ1ถ้วยก็คือมีข่าวร้ายมาแล้วอาจจะเริ่มแบบอยากจะหางานใหม่แต่แบบ8ถ้วยมันก็เป็นอารมณ์อย่างลักษณะที่แบบถ้าเป็นไปได้ฉันก็อยากจะอยู่ที่เดิมนี่แหละแต่ถ้ามันแบบ มันทำอะไรไม่ได้จริงๆก็พร้อมที่จะต้องแบบลุยออกไปตลาดงานนั่นแหละว่าง่ายๆคือเรียกง่ายๆแบบอาจจะเป็นในลักษณะตรงที่ว่าทำธุรกิจตัวเองไม่ได้ก็ต้องลุยเข้ามาในตลาดแรงงานมาเป็นพนักงานอีกทีนี้ในการอ่านปัจจุบันไปอนาคตนะคะเราก็อ่าน7 8 9และ10การอ่านมี4กลุ่มนะคะน้องแนน ปัญหา The Sun หัวกลับก็คือปัญหานี่เป็นไงคะเรื่องเกิดขึ้นรวดเร็วอาจจะตั้งตัวไม่ทันก็ได้ตำแหน่งปัญหาคนรอบข้างเป็นไงคะคนรอบข้างไม่ได้ช่วยอะไรซ้ำร้ายคนรอบข้างยังให้คำแนะนำที่แบบบางทีเป็นคำแนะนำที่ไม่ถูกต้องก็ได้อาจจะทำให้เจ้าชะตาตัดสินใจผิดๆถูกๆก็เป็นไปได้นะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังคือเรื่องไงเจ้าชะตาต้องระมัดระวังคำแนะนำจากคนรอบข้างเป็นเพราะว่าอาจจะทำให้ตัดสินใจผิดพลาดได้ทีนี้ในตำแหน่งที่9ลึกๆเจ้าชะตาก็เป็นยังไงคะคือกลัวว่าเวลาเราตัดสินใจอะไรไปแล้วเนี่ยมันจะผิดพลาดมันจะซ้ำรอยเดิมคือ10ดาบเวลาหัวกลับเนี่ยมันแปลกันง่ายๆให้น้องน้องท่องจำแล้วจำกันง่ายๆเลยแปลว่าวงจรอุบาทกลับมาวงจรอุบาทในเรื่องอะไรก็ได้ถ้าเป็นเรื่องงานก็คือถ้าเจ้าชะตาเคยเจอวงจรอุบาทอะไรในเรื่องการงานแล้วก็จะเจออีกอย่างในอดีตเคยเจออะไรมาแล้วก็เจออีกอะไรอย่างเงี้ยอย่างเพื่อนพี่อ่ะ เขาได้ไพ่10ดาบหัวกลับใช่ไหมในวงจรอุบาทในเรื่องการงานก็คือเขาโดนเลย์ออฟเป็นเพราะว่า เพื่อนพี่เนี่ยเขาเคยโดนเลย์ออฟมาแล้วเสร็จแล้วพอ10ดาบหัวกลับขึ้นของเพื่อนพี่นี่ปะหน้าในตำแหน่งที่2เลยค่ะก็คือวงจรอุบาทปะทะตัวเลยก็คือแต่ว่าเพื่อนพี่ตกใจไหมคือคนเรานะคะสถานการณ์มันมาร้ายแรงไงก็แล้วแต่สำคัญคือมีสติ สำคัญคือมีสติแล้วเราตั้งรับแก้ไขปัญหาได้เรื่องก็จะไม่ร้ายแรงคือของเพื่อนพี่นะคะอันนี้เรานอกเรื่องของเพื่อนพี่ตำแหน่งที่2เนี่ยเป็น10ดาบหัวกลับก็คือวงจรอุบาทกลับมาคืออดีตเขาเคยโดนเลย์ออฟตอนนี้วงจรอุบาทกลับมาเพื่อนพี่โดนเลย์ออฟอีกแต่ตำแหน่งที่7ของเพื่อนพี่อะดีตำแหน่งของปัญหา เจ้าตัวมองยังไงกับปัญหาเจ้าตัวจะแก้ยังไงกับปัญหาเพื่อนพี่ได้ไพ่ Strength นั่นคืออะไรคะเขามองว่าเขายังไม่หมดหวังหรอกเขามองว่าตัวเขาเองมีศักยภาพดังนั้นเขาจะสู้ได้อยู่ต่อให้ตำแหน่งที่10เนี่ย มันแย่ยังไงก็แล้วแต่นะคะแต่ถ้าน้องไฟสู้มันดีอันนี้ก็คือ อันนี้มันก็ไม่ได้แย่เป็นเพราะอะไรคะอันนี้คือตำแหน่งที่9เจ้าตัวมองว่าแบบเอ้ย แบบเหมือนกับว่าลึกๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวมองว่าฉันกลัวจะตัดสินใจผิดพลาดหรือความผิดพลาดในอดีตมันจะกลับมาอีกฉันกลัวมันจะซ้ำรอยเดิมอะไรประมาณนี้10ดาบหัวกลับแปลว่าซ้ำรอยเดิมอะไรอย่างนี้วงจรอุบาทกลับมาทีนี้ตำแหน่งที่10 8ถ้วยหัวกลับนั่นแสดงว่ามันมีนัยยะอย่างหนึ่งที่บอกก็คือว่าคุณ คุณก็ต้องกลับคือเรียกง่ายคุณยังสามารถได้งานอยู่คุณต้องกลับเข้าไปในงานแต่ทีนี้มีทริคให้8ถ้วยเนี่ยอย่าคิดว่าไม่มีคนช่วยนะคนช่วยอ่ะเราหาคนช่วยเหลือได้แต่เราต้องไปเอ่ยปากพูดคุยไปเล่าเรื่องราวของเราว่ามีปัญหาอะไรบ้างกับผู้หญิง8ถ้วยหัวกลับเนี่ย ในตำราหนึ่งเขาบอกว่าผู้หญิงให้พูดกับผู้หญิงในตำราต่างประเทศนะพี่ก็ได้ทริคมาแล้วพี่ก็เอามาดูให้ลูกค้าเนี่ยปรากฏว่าลูกค้าบอกใช่แต่ณปัจจุบันนี้ยังหาไม่ได้นะว่านักเขียนคนนั้นน่ะเขาเอามาจากไหนแต่มันใช้ได้ตรงพี่ก็ใช้ไปก่อนนะคะดังนั้นก็คือ8ถ้วยหัวกลับก็คือว่าถ้าเกิดว่าในเจ้าชะตาอะไรเนี่ยก็อาจจะต้องแบบเขาเรียกง่ายๆหันกลับเข้าไปหาคนในองค์กรเดิมหันกลับไปหาคนในครอบครัวขอโทษครอบครัวเพื่อนฝูงอะไรก็แล้วแต่ในกลุ่มเดิมๆของตัวเองกลับไปพูดคุยกลับไปหันหน้าพูดคุยกันในถึงเรื่องของปัญหาปรึกษานะคะคนรอบข้างที่เป็นที่ทำงานหรืออะไรมันอาจจะไม่ชัวร์แต่ถ้าเกิดคุณไปปรึกษาคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วซึ่งเป็นคนที่คุณเคารพนับถือเป็นเพศหญิงปรึกษาปัญหาว่าจะไปในทิศทางใดดีอาจจะมีคำตอบให้คือในหน้าไพ่มันขึ้นว่าให้หันกลับไปหาที่เดิมหันกลับไปหาที่เดิมคนกลุ่มเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อาจจะช่วยเหลือได้ดังนั้นหวังว่าน้องแนนที่มาสอบถามนะคะว่า หนูงงๆกับอดีตปัจจุบันอนาคตเนี่ย ก็ต้องบอกว่าแยกการอ่านเป็นเซตแบบนี้ก็จะทำให้ไม่งงนะคะแล้วนะคะหน้าไพ่เนี่ยยังขึ้นไว้ด้วยว่าเจ้าชะตาเนี่ยดูเหมือนจนแต้มใช่ไหมแต่ไพ่มันเป็น8ถ้วยหัวกลับดังนั้น8ถ้วยหัวกลับมันก็ยังไม่ได้จนแต้มแต่ว่าคุณต้องเข้าไปหาคนช่วยให้ถูกคนนั่นเองทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะการที่เราดูไพ่เนี่ยพี่อาจจะดูไพ่ไม่เหมือนคนอื่นดูไพ่หัวกลับแต่ด้วยความที่ประสบการณ์ผ่านมานะคะไพ่หัวกลับเนี่ยมันให้เขาเรียกว่าให้คำตอบอะไรซึ่ง แตกต่างแล้วก็ช่วยในการอ่านเบาแรงได้เยอะถ้าสำหรับพี่นะ ถ้าเกิดน้องๆท่านใดสนใจการอ่านไพ่หัวกลับเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าฝึกทุกวันเนี่ยจะรู้ว่ามันไม่ยากเป็นเพราะว่ามันจะมี keyword ของมันไว้อย่างเช่นอย่างเงี้ย Lover หัวตั้ง เลือกตัดสินใจถูก Lover หัวกลับเลือกและตัดสินใจผิดมันจะง่ายๆมันไม่ยุ่งยากมากเพียงแต่มันจะมี trick ของมันต่างหากอยู่นะคะดังนั้นมันไม่ได้หมายความว่าถ้าไพ่หัวกลับแล้วมันจะต้องแย่เสมอไปอย่างพอ8ถ้วยหัวกลับเนี้ยมันก็ไม่ได้บอกว่าแย่มันก็แค่บอกว่าโอเค ให้คุณหันหลังกลับไปหาคนในอดีตคนที่คุณเคยพูดคุยคนที่คุณเคยขอความช่วยเหลือหรือคนที่คุณเคยเคารพนับถือปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยคือย้อนกลับมาเขาก็สามารถให้ความช่วยเหลือได้เอาละค่ะหวังว่าวันนี้นะคะน้องแนนที่สอบถามนะคะเกี่ยวกับเรื่องการอ่านไพ่มาก็คงจะได้ทริคการอ่านไป ทริคการอ่านไปบ้างไม่มากก็น้อยนะคะพูดเร็วๆแล้วก็จะลิ้นรัวนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะถ้าท่านใดที่เข้ามาติดตามชมแต่ถ้าเกิดว่า ในท่านใดที่สนใจเรียนนะคะ สามารถ LINE เข้ามาสอบถามได้ที่ LINE Official นะคะ trendytarot ก็มาสอบถามได้ในเรื่องเกี่ยวกับการเรียนหรืออะไรอย่างนี้ แต่พี่จะแนะนำไว้อย่างหนึ่งเลย ถ้าเกิดเรียนกับพี่นะคะ น้องคนใดไม่มีพื้นมาเลยนี่จะดีมาก เป็นเพราะว่าจะไม่สับสนไม่งงอะไรเลยนะคะ เป็นเพราะว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิด พี่พยายามจะไล่ step ให้ทุกครั้งว่าเวลาเรียนควรจะยังไง แต่สิ่งที่เยอะแล้วน้องๆต้องจำเยอะหน่อยนะคะ ในการเรียนก็คือว่าเรื่องของความหมาย แต่ถ้าเกิดน้องๆหัดดูบ่อยๆ การเรียนไพ่นะคะ มันเหมือนภาษาแบบหนึ่ง ถ้าน้อง หัดดูบ่อยๆ มันก็คือเหมือนคล้ายๆกับเราฝึกพูดภาษาอังกฤษ หรือเรียนภาษาใดภาษาหนึ่ง เราใช้ภาษาเขาบ่อยๆ เราก็จะทราบว่าอ๋อ อันนี้มันแปลอย่างนี้นะ อันนี้มันแปลอย่างนี้นะ wording มันใช้ในความหมายแบบนี้ต่างหาก ในความหมายเดียวกันมันอาจจะไม่ได้ใช้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ถ้ายิ่งดูบ่อย ก็จะทำให้ดูเป็นเร็วนั่นเองนะคะ ก็อย่างที่บอกว่านักเรียนบางคนเนี่ยบอกให้ไปดู 200 เคสฟังแล้วเหมือนจะโหดร้ายใช่ไหมแต่ดูไม่ถึง 200 เคสหรอก นักเรียนส่งเคสเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยไม่ถึง 200 เคส นักเรียนก็สามารถจะอ่านได้คล่องแล้วค่ะ เอาละค่ะ ครั้งนี้ก็จบจริงๆแล้ว ก็ถ้าเกิดท่านใดนะคะ ชอบการเรียนไพ่ออนไลน์นะคะ และการเรียนไพ่ออนไลน์แบบถึงไม่อยากเรียนกับพี่กระติ๊บก็ติดตามดูตามนี้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครสนใจเรียนก็สมัครกันมานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม kratibnoi trendytarot ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ